ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาบ้านพงพดครับพี่น้อง พอดีพี่น้องเฮาถืกเลขหรือมีโชคลาภกันหลายคนเนาะ ผมเองบ่าวสิงคานมื้อนี้ก็สิมาขอโชคลาภนำปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทางนอก ยังบ่ทันได้เข้าไปเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปในกันครับพี่น้อง เดี๋ยวขอโชคลาภนำกัน นำปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับพี่น้อง อยู่บ้านพงพดครับ เดี๋ยวเข้าไปในกันเนาะ ตอนนี้ก็มาบ้านพงพดพี่น้อง สิมาขอโชคลาภนำปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาครับ เดี๋ยวเราไปขอโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเฮา เดี๋ยวเฮามาบูชาธูปเทียนครับพี่น้อง บูชาธูปเทียนก่อน เพื่อไปไหว้ขอโชคลาภเนาะ
บูชาธูปเทียน
มื้อนี้ก็มาสองช่องพี่น้อง มากับวิถีชาวบ้านคือเก่า ทีมงานสายเดิมครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มาเอาโชคลาภนำกันครับพี่น้อง อยู่บ้านพงพดเนาะ เฮาก็มาขอโชคลาภนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้กับบ่าวเชียงคานอยู่บ้านพงพดเนาะ ว่าพี่น้องเฮาก็ได้โชคลาภไปก็หลายผู้หลายคน มื้อเช้าก็เพิ่นมาแก้บนก็หลายอยู่พี่น้อง เพียงแต่ว่ามาบ่ทันเนาะ ก็บ่เป็นหยัง มาหลังขอหลัง ปู่เพิ่นให้คือเก่าล่ะพี่น้อง
ขอเองเด้อครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ก็สิขอเองเนาะ มาหลังขอหลัง ปู่เพิ่นก็เมตตาสงสารคือเก่าหั่นละ ให้คือเก่า มื้อนี้ก็สิมาของวดวันที่ 1 เมษาครับพี่น้อง วันที่ 1 เมษา พ.ศ. 2567
หลายครับพี่น้องครับ
เนาะ ก็มาขอ
แก้บนเป็นหยังหลายนะพี่น้องครับ
ขอให้มันไปออกมื้อนั้นละ วันที่ 1 เมษา พ.ศ. 2567 ครับพี่น้อง ของบ่าวเชียงคาน มื้อนี้ก็จะมาขอโชคลาภจากปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาเนาะพี่น้องเฮา มาเอาด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ บ่าวเชียงคานกำลังจุดธูปเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายธูปมงคลนะพี่น้องครับ เทพทันใจอยู่นะครับพี่น้องครับ
สาธุเด้อ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็
ขอ
สิมาขอโชคลาภนำปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาได้นี่ ขอเลขขอเบอร์เพื่อใส่เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้พวงมาลัย มื้อนี้ลูกหลานก็สิจุดธูปเสี่ยงทายเด้อ ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา ขอให้เมตตาและสงสารบ่าวเชียงคานเด้อ สามตัวตรงๆ เลยงวดนี้ เพราะมาหลายรอบแล้ว ซอยเมตตาและสงสารเด้อ ปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมาก็ดี มื้อนี้ขอเลขสามตัวตรงๆ เด้อ เลขที่ขอมื้อนี้ก็ให้ไปออกวันที่ 1 เมษา พ.ศ. 2567 เด้อ ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา
คือการจุดธูปมงคล
มาหลายรอบแล้ว ขอให้สามตัวตรงๆ เด้อ
เมษายน 2567
ไปจุดธูปเสี่ยงทายก่อนครับพี่น้องเนาะ
เป็นเพื่อปังๆ เด้อ
ให้ปู่เพิ่น คันเลขสิออกตัวใด ให้ปู่เพิ่นดลบันดาลเห็นในธูปชัดๆ พี่น้องเฮาก็มาเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ที่บ้านพงพดพี่น้องเฮา อยู่ที่บ้านพงพด ก็เบิ่งได้กันเรื่อยๆ เนาะ ตอนนี้กำลังจุดธูปครับพี่น้องเนาะ จุดธูปเสี่ยงทาย ว่าเลขปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาเพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมารอเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่ที่บ้านพงพด สามตัวตรงๆ เด้อปู่ ให้ออกเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 เมษา พ.ศ. 2567 เด้อปู่ เลขที่บ่าวเชียงคานขอมื้อนี้ ให้ไปออกมื้อนั้นเด้อปู่เด้อ พอได้มีเงินมีทองใช้แหน่ปู่ อัตคัดแฮงช่วงนี้ เงินทองก็บ่ค่อยมี เลยมาขอเพิ่งบารมีปู่ได้นี่ ขอเพิ่งบารมีปู่ซอยเมตตาและสงสาร บ่าวเชียงคานหน่อยเด้อ ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาก็ดี มื้อนี้ สาธุ สาธุ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เลย สาธุ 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 เชียงคานก็จุดธูปไว้แล้วเนาะพี่น้อง ขอปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาครับ ขอโชคขอลาภหรือขอเลขขอเบอร์นำเพิ่นเนาะ เพิ่นซอยเมตตาและสงสารเด้อปู่ มื้อนี้ งวดนี้ให้สามตรงตรงๆ เลยเด้อปู่ บ้านพงพดครับพี่น้อง มาขอโชคลาภนำปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาเนาะ อยู่ที่บ้านพงพดครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็โชคดี มีชัยหรือโชค ถืกเลขถืกเบอร์เพิ่นก็มาเลี้ยงปู่เนาะมื้อนี้ ครับพี่น้องเฮา มีผลไม้ มีน้ำมะพร้าว น้ำดอก น้ำแดง น้ำเปล่า ครับ โชคดี ถืกเลขเบอร์ เพิ่นก็มาเลี้ยงปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะ ค่อยกลับไปเบิ่งธูปครับพี่น้อง เพราะว่าจุดไว้แล้วเนาะ จุดธูปขอปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาไว้แล้วครับพี่น้อง เลขที่ขอมื้อนี้ก็คือให้ออกวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 ครับพี่น้องเฮา ปู่ใส่ออกมื้อนั้นเนาะ เลขบ่าวเชียงคานขอมื้อนี้ เฮาก็มาเอาในกันครับพี่น้อง ซอยเมตตาและสงสารเด้อ ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา มื้อนี้ก็มาขอเพิ่งบารมีผู้มีฤทธิ์มีเดช หูทิพย์ตาทิพย์ ซอยเมตตาและสงสารลูกหลานเด้อ ขอสามโตตรงๆ เด้องวดนี้ปู่ น้องเฮา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะ ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกัน ตอนนี้ธูปก็ไหม้ลงหลายเติบแล้ว เอาไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้หนึ่งก็โผล่มาแล้วพี่น้องเนาะ หนึ่งโผล่มาแล้ว เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆ พี่น้อง เดี๋ยวซูมเข้าเนาะ หนึ่งชัดเจนแล้วครับพี่น้องเนาะ หนึ่งชัดเจนแล้ว มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาขอเลขขอเบอร์นำปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาอยู่บ้านพงพดพี่น้อง เป็นการจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ ตอนนี้ก็หนึ่งโผล่มาแล้วพี่น้อง หนึ่งโผล่มาแล้ว เฮาก็มาเบิ่งหรือมาลุ้นเอาในกันครับพี่น้องว่าสิได้เลขหยังแน่เนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง มาสองช่องครับพี่น้อง มากับวิถีชาวบ้านเนาะ วิถีชาวบ้านชาแนลครับพี่น้อง
ครับผม
มาแล้วก็ซอยเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง
ครับพี่น้องเนาะ หนึ่งโผล่มาแล้วครับพี่น้องครับ น่าจะเป็น 14 ปอหรือจังไดพี่น้อง หนึ่งมาแล้ว ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
14 หรือ 11
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เข้ามาเห็นคลิปนี้ ที่นี่ที่จังหวัดเรากับบอเชียงคานนะครับพี่น้องครับ ครับ เพื่อหาแนวทางเสี่ยงโชคให้กับเอฟซีมันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ไปวัด
รู้สึกว่าพี่น้องเฮางวดนี้
ถูกหลาย
ถูกหลายเนาะ 79 ถูกหลายแฮง
คนมา 78 78
โอ้ 78 เนาะ
แม่น
78 ถืกหลายแฮงเนาะ
แม่น พี่น้อง
มาแก้บนกันแซวเลย
แก้บนกันหลาย
ครับ เจ้ามือใหญ่บ่ทันมาบ่
ยัง
เฒ่าแก่ใหญ่เนาะ เฒ่าแก่ใหญ่ได้ไปหลายล้านอยู่พี่น้อง บ่ทันมาแก้บน สุดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะเอานางรำมาเนาะ
นางรำชุดใหญ่ว่า
นางรำชุดใหญ่
งวดเมื่อก่อนนี่เพิ่นก็เอาจ้างหนังเนาะ
แม่น
จ้างหนังมาฉายแก้บนให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว ครับ
งวดก่อนเพิ่นก็โชคดีไปก็เลยจ้างหนังกลางแปลนมาฉายให้ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาหรือพี่น้องเขาเบิ่งไปแล้วเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าเอานางรำเนาะ ตามเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เพิ่นเอานางรำชุดใหญ่เพิ่น
ชุดใหญ่มาถวายปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ชุดใหญ่มา
ผมอัน วีคที่แล้วนี่เพิ่นได้หนังมาแก้บนเนาะ
ได้หนัง
ได้หนังจอใหญ่ จอยักษ์ จอใหญ่ครับพี่น้อง เขามาแก้บนเนาะ
พี่น้องเฮาก็มื้อเพิ่นสิเอานางรำมานี่ เฮาต้องรอเบิ่งด้วยกันเนาะ
รอติดตามครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นสิมาแล้วเพิ่นสิขอต่อช่วงนั้นเนาะ
ขอต่อเลยครับพี่น้องครับ
เพิ่นสิขอต่อช่วงนั้น
ถูกสี่งวดติดครับพี่น้องครับ
ถือไปแล้วสี่งวดติด
ครับ
เพิ่นเอานางรำมาแล้วเพิ่นก็เลี้ยงแก้บนถวายเรียบร้อย เพิ่นก็จุดธูปขอต่อเลย เพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะได้เลขธูปเนาะ
แม่น
ส่วนมากจะได้เลขธูปเด้อพี่น้อง
เราก็มาหาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยเนาะ แม่น เดี๋ยวเฮาบ่เน้นการเล่นการพนัน
บ่เน้นเล่นการพนันพี่น้อง บ่สนับสนุนนำ
เราเป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นแค่แนวทาง
FC นะครับพี่น้องครับ โปรดพิจารณา
พี่น้องเฮาผู้ที่เบิ่งแล้วก็รอเด้อพี่น้อง รอเพิ่นมาแก้บนก็รอเบิ่งคลิปอีกรอบหนึงเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เอาเลขหรือธูปบ่าวเชียงคานไปก่อน
ธูปมงคลเฮา
ธูปมงคลเพื่อเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ
ไม่ส่งเสริมการเล่นการพนันเด้อ
เป็นแนวทางไปก่อน
เฮา เดี๋ยวแค่เป็นเรื่องสมมุติ เป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ครับ สี่โผล่มาเรียบร้อยชัดเจนครับพี่น้อง
ชัดเจนสิ เฮาก็รอเอาในผู้เพิ่นโชคดีนั่นล่ะพี่น้องเฮา เฮาต้อง
ผู้ดวงเฮง
ผู้เพิ่นดวงเฮง เฮาก็รอเอามื้อเพิ่นมาบวงสรวง แล้วเพิ่นก็รำถวายเรียบร้อย เพิ่นก็จะขอโชคลาภต่อ ก็เบิ่งคลิปบ่าวเชียงคานหรือวิถีชาวบ้านแล้ว เฮาก็รอเบิ่งมื้อนั้นอีกพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาตามอีกรอบหนึงเนาะ ถ้าว่าโชคดีมีชัยในการ แต่มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานมาแล้วก็เลยมาขอเลขเด็ดนำปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาเพื่อ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ผู้ที่เบิ่งคลิปเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าขอไว้ก่อน
ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง เปิดสามตัวตรงๆ เน้นๆ เนาะ ต้องกลับ 44 มั้ง
14
144 ไหม
ฮะ
144 นี่เนี่ย
144 บ่
สักกะ 141 144 เลยนี่ ส่วนมากจะมีแต่ลูกตองเนาะ
เออ ตองอีกละ
สิไปต่างประเทศบ่เนาะพี่น้องเนี่ย
โอ้
สิเราไป
414
เราเป็น น่าจะแม่น
141 คักๆ
จุดสามเจ้ามาวันนี้นี่ ตองหมดเลย
เออ มื้อนี้ตองหมด
แม่น เลขคู่หมดเลย
เออ
ทั้งสามเจ้าสามธูปเลย
141 พี่น้อง
535 แล้วก็ 009
เออ
ตัวนี้ก็ 141
141
อาจจะเป็น 141
เออ เลขหามไปแล้วพี่น้อง
โอ้ มีแต่เลขคู่เลยพี่น้อง อาจจะเป็น 141 ครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นว่าจุดธูปเสี่ยงทายธูปมงคลสามเจ้าครับพี่น้องครับ มีแต่เลขตองแล้วพี่น้อง เลขคู่ทั้งนั้นเลย โอ้ มื้อนี้ยังไงจัง
เลขคู่นั่นก็ 009
ตัวนั้นก็ 009 อีกธูปหนึ่งก็ 535 ธูปของบ่าวเชียงคาน 141 ครับพี่น้องครับ
มาหลายรอบเด้อปู่ กับมื้องวดนี้ไง ตรงๆ เด้อปู่เด้อ
ครับ
ตรงๆ เลยงวดนี้ปู่
เราโปรดใช้พิจารณาในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย เอาก็เป็นแค่เรื่องสมมติ เป็นเรื่องแนวทาง
เอา
ในการเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับพี่น้องครับ หรือจะไปต่างประเทศก็ได้
สรุปเลขพี่น้อง
ครับ
141 เด้อ สรุปเลขครับ เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง